มาเอาโหมดที่เรียกได้ว่าแย่รองจากไอ้เมื่อกี้คือ Knock off ก็คือต้องจำโจทย์
วาดภาพเหมือน
ว่าต้องวาดให้เหมือน แล้ว
ต้องเร็วที่สุด
แล้วต้องมาดูกันว่าภาพสุดท้ายเราจะเหลือเค้าโครงไง
เอออันเนี้ย
พืชปะทะซอมบี้กูกลายเป็นพืชปะทะอมองงัดอีกไอ้
แม่งเหี้ยสุด
เดี๋ยวโอเค ทุกคนตั้งสติให้พร้อมตั้งใจและเริ่มครับ
เจอกูแน่
อ่าน
โอ้แสบตาเลยกู
ทำไมไม่ใช่ออฟตัดล่ะ
คิมขาย
อ้าวพี่นิกขายแล้ว
เฮ้ย
พี่นิกแม่งแย่งฐานลูกค้าผมไปหมดเลยโอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ ง่ายๆ ของพี่ง่ายๆ หมดเวลานะครับ ไปคนต่อไปกันเลย
อะไรอ่ะ
กู
โคตรเหี้ยไอ้สัส
เออ
เหี้ยโคตรเหี้ยเลยกูได้เหี้ยของไอ้ต้นนั่นเองไอ้ภาพเหี้ยเนี่ยกูดูกูรู้ไอ้สัสไม่โคตร
กูได้เว้ย
โอ้ยไม่ว่าเหี้ยเหี้ยโคตรเลยเหี้ย
เย็ดแม่ มึงเอากูมาฆ่าชัดๆน้อง
ไม่ถูกคนชิบหายไอ้เหี้ย
พี่บอกนะไม่เคยเจออะไรที่แย่ขนาดนี้มาก่อนเลย เออที่ว่า
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ได้ภาพยี่เติ้ลไปก็ลองไปคิดพิจารณาในกันแล้วกันเด้อ
สุ่มไปถูกคน
มันไม่ได้วาดยากอะแต่มันเหี้ยเข้าใจป่ะ
ผมคิดพิจารณาด้วยว่าจะกระทืบมันดีไหม
มันเลยวาดตามอะไรเหี้ยต่อเติมไอ้สัส
เอาไปลด detail
รถ detail
รถ detail
มันจะกากลงเรื่อย
ดาวเกรด
ดาวเกรด
นี่ไงเปิดมาก็ดาว
มันก็เหมือนไอ้อะไรนะไอ้รูปพืชปะทะคิมที่กูวาดอ่ะ
มือมา
โอ้ย
สุดท้ายมันจบด้วยกลายเป็นไอ้เหี้ยแบบพืชปะทะมองกูใส่
ไอ้เหี้ยคือว่าไอ้กวางเหี้ยนี่ยังไงเนี่ย
ไอ้นี่ได้ของกูให้นอนเมื่อกี้
ไอ้ตัวนี้มันว่าไงวะเนี่ยเอาชิบหายแล้ว
คือภาพที่ได้มามัน downgrade ไปแล้วอ่ะ
เออ
ไอ้คนก่อนหน้านี้แม่งวาดเร็วเกินจนแม่งอีกคนนึงมันไม่มีเวลาวาดอ่ะ
เอ้า
เอ้าไอ้เหี้ยโคตรเร็วอ่ะไอ้สัสกูยังวาดไม่เสร็จเลย
เฮ้ย อันนี้
ไอ้คนวาดก่อนหน้านี้มันวาดเร็วไง
เหี้ยกูวาดไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ้โห กูรู้เลย อันนี้ง่ายมาก
ใครมันวาดเร็วจังวะกูยังวาดไม่เสร็จเลยใจเย็นได้อย่าเพิ่งรีบเลย
มันไม่มีใครวาดเลยหรอกเวลามันเร็วดูเวลาดิ
เออใช่นี่ว่ะอ๋อมันเริ่ม downgrade แล้วด้วยโอเค
แต่ละ
อ่ะ ง่ายอยู่นี่
นี่ตัวเหี้ย
พี่แบบพี่ไหวแล้วเหรอเออ มันอย่างนี้ อย่างนี้เสร็จ เอ้ย
ไอ้นี่กดถังสี <laughs> กดถังสีพลาดแน่นอน วาดเส้นไม่ครบ
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า
ดาวเกียรติดาวเกียรติอยู่
โอ้
ใครเป็นรายละเอียดเยอะแยะวะเนี่ยมึงเวลาวาดได้ไงกูถามเลย
เอ้ยไอเหี้ยโทษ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 ตึ๊บ
ใครมันมาอมองอุส
ไอ้กูว่าไอเดียวแม่งว่าไอ้ที่นี่แน่เลยว่ะ
อ๋ออันนี้ง่าย ไอ้คุย
เอ้ยใจเย็นวะ
โคตรเร็วโคตรดาวเกียรติแล้วสวัสดีดาวเกียรติสุด
ข่าวท้ายแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยน้อง
ไอ้เหี้ยภาพสวยๆเหลือแค่นี้
ความสวยๆเหลือซัมเมลเหลือซัมหมาเหลือแต่
ไอ้มันเป็นสีอะไรวะสีน้ำเงินแล้วกันนะกู
อย่าโดพาวเวอร์ลังมา
ๆตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้ยไม่ทันเลย
ผมอยากให้ทุกคนตั้งสติกันก่อนนะฮะ
ไม่ได้จะขำนะจะด่า
ให้ทุกคนตั้งสติกับรูปวาดตัวเองเข้าไว้นะครับ
ปีดรันชิบหาย
อ่ะ
อยากเห็นคนที่ได้รูปตัวเองมากกว่า
มาดูแต่ละคนว่าจะเป็นยังไงเชิญรับชมกันครับ
นกไซวะ
โอ้โห
รูปใน Discord เนี่ย เอ้ย on ไม่ได้
เดี๋ยวกูรู้แล้วใครไอ้เหี้ย
โอ้โหดาวเกียรติแล้ว รูปสามดาวเกียรติละ รูปสี่ไม่เข้ามา
เนี่ยแล้วกูก็ว่าตามไปทีมนะ
มันรีบ
แล้วไม่กลายเป็นนายพราน
ดู
มันพูดอะไรไอ้เหี้ย
กูเป็นคนสุดท้ายเลยแม่ง
ไม่มีเวลาไม่ได้จะหยิบหมวก
แม่ง
เดี๋ยวนะรูป Discord ทำไมกลายเป็นอย่างนี้วะ
สลักฟ้าผนังถ้ำโรบินฮูดยุคหิน
ใครวาดไอ้เหี้ยพี่ดิกคุย
ไม่ได้รูปมาก
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น
เหี้ยพี่นิก
ผู้เฒ่าคนไฟกลุ่มกลางไอ้ว่า
เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วมึงดูกู
Do it for you Let me do it
หมาดูดบองไอ้เหี้ย
แม่งตาแดงเลย
แล้วขาหายไปไหนกูได้ต่อยเลยเหี้ยแม่ง
แม่งวาดไม่ทันเลย
รีบ
หมาขนมปังไอ้
เฮ้ย
หมาแต่หัวแล้วมองกลายเป็นกาน้ำไปเลยสัส
เฮ้ยอันนี้ตรงพี่เก่าเป็นม่องกันอยู่เออ
แมว
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลยครับ
เอาอันเดียวเหรอ
อาเนียโจไอ้เหี้ยอ๋อไอ้ลูกยี่นี่คืออาเนียเหรอกูว่าไม่ใช่นะ
กูเอง
ว่าต่อไป
กูว่าไม่
มารูปแรกก็จริงแล้ว
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
ไอ้เหี้ยมันตายโดยไอ้ดิวเนี่ยอาเนียพ่ออาเนียหลอนถวย
กลายเป็นโกคูแบ็ก
โกคู
กู
กลายเป็นโกคูแบ็ก
แบ็ค
โกคูสีชมพู
อันนี้กูลงสีไม่ทันนะกูเททางสีไม่ทัน
อาเดียอาเดียพ่อ
โกคูสีชมพู
แล้วจะวาดอาเดียจะเหี้ยเลย
นี่กลายเป็นโกคูแบ็ค
อาเดียหลอนด่า
เร็ว save ไปก่อน
ไอ้เหี้ยโกคูสีชมพู
save ไปก่อน ชอบอันนี้ชอบ save ไปก่อน
ตาเดียมันกลายเป็นโกคูแบ็ค <laughs> ชอปเปอร์
เนี่ยไอ้เหี้ยกูว่า
ทำไม
โอ้
ไม่ทัน
กูไม่ได้
โห
เดี๋ยวนะ
รูปนี้วะ
เดี๋ยวนะพี่เคยวาดไอ้นี้ด้วยเหรอ เอ๊ะหรือว่า
ไม่นะ
ใครใครมันเปลี่ยนประวัติศาสตร์วะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ดิวโอเค
อ๋อกูรู้แล้วมันมีเปลี่ยนประวัติศาสตร์ด้วย
ไอ้ดิว มันตัวเหี้ยอะไร
ไม่กลายเป็นฟิกเกอร์ดอเฉยเลย
กูรู้แล้วไอ้ดิวนี่เอง
ไอเดียเป็นประวัติศาสตร์
กูรู้แล้ว
ไอ้นี่เป็น
กูรู้
ไม่ชอป
ประวัติศาสตร์
แล้ว
เปอร์กู
อยู่ไอ้สัตว์ยินแม่
ชอปเปอร์กู
อะไร
โอ้ what the fuck
กูสาวาช็อปเปอร์สวยๆ
ไอ้นี่เป็นประวัติศาสตร์นี่จบ
ชอปเปอร์กูหาย กูก็ว่าอยู่ทำไมกูไม่ได้ว่าชอปเปอร์วะ
ทำไมรูปกูมันเหลือแต่โบอายไอ้สัตว์
เดี๋ยวช็อปเปอร์ก็งง
กูว่ากูไม่เห็นคนชี้นะ
กูขี้เกียจว่าคนเฉย
อันนี้หันข้างแม่งเลยว่าหน้าตรงไม่เป็น
รุ่นหลังเลยนะเว้ยเออ
เหี้ยที่
แต่ไอเติ้ลเปลี่ยนนะไม่ใช่กูเนี่ยเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไอเติ้ล
มันกลับมาหน้าตรงแล้ว
กลับมาหน้าตรงเหมือนเดิม
ตัวบอสในเซนโกคูบาสระอะไรเนี่ย บอสบอสไม่ใช่ลูกเขาควาย ในแบบ
แม่งสีหาย
โมอายยังถูกอยู่
หมดไอ้
เออถึงทีเด็ดแล้วเว้ย
หนึ่งที่เลยแล้วเฮ้ย
ถึงที่เด็ดด้วย
เปิดแม่ง
ชิบหายละ
อย่างเหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเซ็นเซอร์กู
ดูดู
ไอ้เหี้ย
เอา
ดูด่ากู
เนี่ย เรื่องนี้ด้วยเนี่ย
จูหาย
เออนะ
รู้เลย
ว่าจิ๋วไม่ทัน
แต่คำว่าของตัวไอ้เหี้ยทำไมกูไว้ว่าของตัวกูว่าตัวเดียวนะ
เวลามันไม่ทันเลย
อืม
โอ้
ทำไมกูเห็นภาพเดียววะแหมกูว่าละใครมึงนี่เองแอน
เฮ้
ไม่นะ
กูขอภาพนะ
ไม่นะลูกปัวมงกูฉัน
ยังไม่มีเวลาวาดเลยเนี่ย
เฮ้ย what the
อย่าว่าแต่ตัวยังวาดแทบไม่ทันนี่ไปวาดจูไอ้เหี้ยคุย
นี่ตัวอะไรวะ
นี่มันมีตัวนี้ด้วยเหรอ
ตัวในแอปอะ
เหี้ยแพะไฟฟ้าไอ้เหี้ย
มันคือใครละทีม
มึงต้องดูตอนหลังๆเว้ย
มันคือตัวอะไร
ทำไมกูไม่เจอมันอะ
เออมันคือตัว
ใครเปลี่ยน มีคนเปลี่ยนประวัติศาสตร์แล้วดิเหี้ย
มันมี เนี่ยแล้วกูดูไม่ออก
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนประวัติศาสตร์
มันคือตัว
เนี่ยแล้วกูดูไม่ออกไอ้เหี้ย
เหี้ย ไอ้เติ้ล มึงนี่เอง
อะไรเหี้ย
ฮะ
เนี่ย
คิดแล้ว เดี๋ยวจะกับ
แล้วกูดูไม่ออกไอ้เหี้ย
เปลี่ยนประวัติศาสตร์เฉย
ก็ดูไม่ออกเลยวาดไม่
ดูไม่ออก
พวกมึงไม่เหี้ยโว้ย
กลัวแล้ว โอ้ย
ตั้งสติก่อน เอาดีมาลองเล่น Secret ป่ะเขาบอกว่า all the action are the mystery ทุกการจัดการทุกการวาดคือปริศนา drawing and sentence are hidden during the game รูปวาดกับประโยคจะถูกซ่อนในระหว่างเกม
ยังไงวะ
เอาไหมเอาพี่เอาปั่นปั่นดีเอาพี่เอา
เอาง่ายคือทุกอย่างมันจะถูกซ่อนไว้ตอนเล่น ทั้งรูปวาดกับประโยค เราต้องแบบมันจะมืดๆมั้งถ้าจำไม่ผิด
อืม
อ๋อมันจะไม่บอกเลย
โอ้โหเป็น งี้ด้วย
เป็นจุดๆไอ้เหี้ย
ฮะ โอ้โห ถูกต้อง
กูต้องวาด
ชิบหายละโอเค เอ้ยอย่างนี้
จำลาย
แล้วก็อันนี้
โอ้โหมันลบไปเลยนะพี่
ใช่มันจะจางหายไป <laughs> ใครไววะ
เอ้ยใครได้ไอ้ตัวหนังสือกูไปกูขอโทษเด้อกูเขียนไม่เสร็จ
ไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้ว
จะหาเล่นไอ้ยาเอียไอ้โบยเฮียเนี่ยโบมันเฮียเฮียจัดเลย
เฮ้ยสระเอกสองตัวเลยไป
แน่เลยวะไอ้เหี้ยเขาเนี่ย
พ่อมึง เดี๋ยวนะ
ไอ้เขียนแล้วกูดูไม่ได้กูเขียนอะไรเข้าไปกูก็งงคืออะไร
เอาเกมไวเลยเอาเกมไวเลย
เกมไวนะหมดเวลาเร็ว
เนี่ย
โคตรปั่นนะไอ้เหี้ยเรานี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยมัวเขียนเรื่องสิ้น
นี่ไง
ทำไมจะหาเล่นในโบยเฮียเนี่ย แค่ปวดหัวกับรูปก่อนหน้าพอกูปวดหัวกูไม่รู้จะวาดเฮียอะไรดีเลย
มันจะเป็นภาคมันจะเป็นโหมดแรกและโหมดสุดท้ายที่จะเล่น
บทสุดท้ายด้วย
มันจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่กูจะเล่นนี่
อีกคนเดียวอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครวะ
ไอ้ต้น
เรา มันต้องลงดิลงไม่เห็น
ไม่ต้องลงสีก็ได้แต่
เฮ้ย
แต่กูเสร็จนานแล้วอะไรเนี่ย
หลับเลยโอ้โห
ใครวะ
เชี่ยเลยเนี่ย
กูว่าคอมพิวเตอร์มาประมวลว่าคอมพิวเตอร์ระเบิดเหรอ
ข้อ
ใคร
อ้อมึง
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายกูถามจริงคิดนานไหมเนี่ย
อ่ะ
ว่า
เรามาดูความเพียรบิดเบือนประวัติศาสตร์กัน
มา
อยากตายดิ นาน
ฮะ
ศัตรู
ยังอุตส่าห์ว่าอีกนะ
เนี่ยแล้วกูก็ไม่รู้อ่ะ
ลืมเปลี่ยนภาษาลืมเปลี่ยนภาษา
เปลี่ยนภาษา มีดู
มีจูโบคือที่อะไรเหรอ
ดีเคไม่ใช่ดิก
กูจะไป
I don't know
ไอ้คิมเปลี่ยนภาษา
เนี่ย กูงงตึ๊บเลยอ่ะ
อะไรคอนวะ
โอ้ก็สั่ง
ก็กูเห็นสีเหลืองไง
คืออะไรวะ
อ๋อ
งง
เลข8คอควายกับจุดคอควายวอแหวนโอเคมันคือคอควายกับวอแหวน มันจะพิมพ์ว่าครูไอ้ชัวเลย
ไม่รู้
ไม่คุยพี่กู
เออ
พิมพ์ออกมา
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยสายมาเจอ ไอ้ มาเจอไอ้เหี้ย
พี่ดูอันสุดท้าย
อีกแล้วอ่ะ
มันเจอไอ้เหี้ยอะไรมานะ
อย่างหลอน
กูยังไม่รู้เลย
ของ
ฮะ
สัตว์ โคตรเหี้ย
เฮ้ย ลาอู
โคตรเหี้ย
ลาอูเป็นคนอย่างนี้
เปลี่ยนจากนาซีเป็นหำ
เอายิวไม่เป็นหำโล
ขอร้องเลยนะ มันเป็นอย่างนี้ได้ไงวะ
เหี้ยเนี่ย
อีกูดู creeper ไอ้สัส
ไอ้คิม
ไอ้คิมกับเดอะล็อกมันต่างกันโคตรเลย
อ้าว
เอาลาอูกู มึงใช้สีขาวว่าใช่ไหม
เออ
กูว่าแล้ว มึงใช้สีขาว
ไม่กดเททั้งสี
มันเป็นสีดำปกติไอ้คิมตอนแรกกูเกือบใช้สีขาวว่าดิ
ไม่ไหวแล้วจะกลับ
หยุดไง
อุตส่าห์ใส่จุดมัน
อีกแล้วเหรอ
พูดอีกแล้ว
นี่ก็ชอบใช้แรงงานอย่าง
เออกูว่าแล้วแม่งรอบนี้แม่งคุย
คนชั่วลาลู
ตำนานแล้ว
กูว่าแล้วผมก็เห็นไง
กูไม่รู้จัก
ไทเป
no ไทเป
เดี๋ยว
ที่ไหนวะเนี่ยอเมริกา
อเมริกา
แกธงไต้หวัน
ไทเป อ๋อไทเปเออเมืองหลวงไต้หวันไทเป
ปอดบวมตายแล้ว
ไม่นะไทเป เป็นอะไรเนี่ย
กูว่ากูไม่เจอมาเลยเดอโอ๊ตนะมีเลยเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวนะ มันมีเหรอวะ
โอ้โหโอเค
มันจะสีขาวว่ากัน
รู้แหละ
โน่ชัวร์เลย
I don't even know bro
อะไร กูไม่รู้เหมือนกัน
อีนี่ก็ตอบโจทย์เดิม
เออมาเลยเดอโอ๊ตกู
อียิปเชียน
อียิปเชียน ว่าแล้ว อียิปเชียน
อียิป
อียิปต์รู้ มันรู้ อียิปต์เออง่าย ง่ายเนาะ
มาเลยถูกใจกลายเป็นอียิปต์
มาเลยเดอโอถูกสร้างโดยคนอียิปต์
ปิดเป็นประวัติศาสตร์ไอ้เหี้ย
ไม่นะ
ไม่จบไหม
กลายเป็นอียิปเชียน
ไอ้โง่
เดี๋ยวนะมันมีเหรอวะ
มีด้วยเนี่ย
แมนฟอนอ๋อก็ไอโดไง
โอ้ยได้ไง
เออเดี๋ยว
ประวัติศาสตร์เนี่ย
เนี่ยกูไม่รู้
ไอ้
มึงวาดมาเดิมเลย
โอพีนกนกเอฟอะไร
สโนว์แมน
โดอ๋อมันจะพิมพ์นกโดโดไอ้คลิป
มันดูรูปกูวะ
สรุปไอ้คลิปนี้พิมพ์นกโดโดโอเคกูได้ละ This is กาโปกบนหน้า
This is กระโปรงบนหน้า
ภาษาได้ในคลิปทีหลังอะ
ไอ้เหี้ยปวดหัว
เป็นโหมด เป็นโหมดที่เหนื่อยอะ
ทีหลังเปลี่ยนภาษาด้วยนะ
มันจะมีคนเปลี่ยนประวัติศาสตร์ตลอดเลยไอ้เหี้ย
กลับมาธรรมดาดีกว่าไหมเดี๋ยวตายเดี๋ยวจู่ๆเดี๋ยวเป็นตายไอ้เหี้ยชอบ
ประวัติศาสตร์ตลอด
ทำไมคนกลายเป็นหำได้วะ
มาทากรวิทย์นี้แม่งจะมีคนเปลี่ยนประวัติศาสตร์ตลอด
ไอ้เหี้ย
มีวาทะคม
กูว่ากูไม่ได้เดินทางแล้วแหละไอ้เหี้ย